สวัสดีค่ะ เสื้อคลุมยูกาตะนะคะ ต่อขอบ จะต่อขอบใหญ่นิดนึงนะคะ ความยาวปิดสะโพก มีกระเป๋าปะใบใหญ่ๆนะคะ ความยาวแขนเนี่ยจะเป็นแขนยาวก็ได้ สี่ส่วนก็ได้นะคะ ตามชอบเลย ด้านหลังเป็นขอบคอนะคะ ขอบคอนี่จะเล่นเป็นสีหรือเป็นลายก็ได้นะคะ ช่างมีลงไว้แล้วนะคะ อี พี ที่ สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะคะ แบบไม่มีเกล็ดไหลนะคะ สร้างง่ายๆสำหรับมือใหม่ไม่ต้องปรับไหล่นะคะ ไม่มีเกล็ดไหล่ แต่ตัวนี้จะเป็นใช้แม่แบบเสื้อ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ สำหรับที่มีแม่แบบเสื้อเป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่นะคะ สอง เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสอง นิ้ว อกจริงที่วัดพอดีนะคะ นิ้วจับใส่วัดได้ สามสิบแปด นิ้ว บวกรวม สี่ นิ้วก็ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ อยู่ที่ อี พี หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ช่างลงไว้ แปด ไซส์นะคะ เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบออกมาได้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาต่อคลิปนี้นะคะ ความยาวเสื้อจากไหล่ลงมา ยี่สิบหก ครึ่ง อันนี้แค่สะโพกนะคะ ถ้าจะเอาคุมสะโพก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ อันนี้พอดีสะโพก ตีตรงๆมาค่ะ ด้านข้างขึ้น หนึ่ง เซน ด้านหน้าลง หนึ่ง เซน เพื่อที่เสื้อจะได้ไม่เต๋อๆนะคะ ลง หนึ่ง เซนโค้งค่ะ จะประมาณด้านข้างกับตรงเนี้ยครึ่งหนึ่ง แล้วก็โค้ง ทำทรงหลวมนะคะ จะปิดเกล็ดไหล่จะแยกเรียบลงไปเลยก็ได้นะคะ ปลายก็จะออกบานนิดๆ แต่ช่างจะทำแยกแค่ออกมาทางด้านข้างนะคะ จะเป็นตีตรงแบบนี้ก็ได้นะคะ ด้านข้าง หรือว่าจะเข้าเอวหนึ่งเซนก็ได้ อันนี้เป็นของผู้หญิงนะคะตัดมาเลยค่ะ ที่เส้นเอว ตัดขึ้นมาที่อกสูงค่ะ แยกเรียบนะคะ วงแขนไม่ต้องปิดนะคะ แยกเพื่อให้กระดาษเรียบนะคะ เวลาวางตัดจะได้ง่ายนะคะ กระดาษจะได้ไม่พองๆนะคะ ถ้าเป็นตรงนะคะ ไม่คอดก็ตีตรงมาได้เลยค่ะ ถ้าคอดก็จะแบ่งครึ่งนะคะ จากจุดเนี้ยขอบคอนะคะ ส่วนมากจะเป็นขอบคอใหญ่ จากข้างคอเข้า หนึ่งนิ้ว ออกหนึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้นเอวเลยค่ะ ปิดคอนะคะ จากอกสูงมาที่ปุ่มคอ ปิดมาที่หนึ่งเซนค่ะ ได้แล้วแต่งนิดนึงค่ะ ทำขอบคออยู่ที่สองนิ้วนะคะ วัดมาเลยค่ะ จะตัวเสื้อเป็นลายและขอบเป็นพื้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นลาย ลายแบบสวยๆ แล้วก็วัดลายได้เลยนะคะ ให้เขาตรงกันส่วนมากจะปล่อยๆนะคะ หรือว่าจะเผื่อเกี่ยวก็จะเป็นกระดุมห่วงหนึ่งเม็ดนะคะ กระดุมเกี่ยว ดูในส่วนของคอหลังค่ะ จากข้างคอวัดเข้ามาหนึ่งนิ้วนะคะ เท่ากับด้านหน้าเนี่ยจุดข้างคอ จากปุ่มคอหลังลงเซนครึ่ง ใช้ไม้โค้งหรือสายวัดก็ได้นะคะ วัดสิบเซนครึ่ง จุดนี้นะคะ วัดมาเลยค่ะ สิบเซนครึ่ง ตีเป็นฉากตรงๆ ถ้าผ้าพอด้านหลังทบได้นะคะ ถ้าผ้าไม่พอก็ต่อนะคะ อันนี้แล้วแต่ผ้า เราจะย้ายเกล็ดนิดนึงค่ะ ถ้าจะปิดไปเลย ก็วางได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นทรงหลวม ถ้าไม่ย้ายตัดเอง แต่เวลาช่างทำแพทเทิร์นให้ลูกค้าเนี่ย กระดาษจะต้องเรียบนะคะ ก็จะย้ายนิดนึง หรือไม่ก็จะไปก๊อปลงกับกระดาษให้เรียบๆนะคะ ถึงจะส่งไปให้ ถ้าแค่นี้เขาก็วางได้นะคะ เป็นทรงหลวม ประมาณนี้ ชิ้นหลังด้านข้าง เวลาเราแยกอย่างเงี้ยนะคะ ด้านข้างเขาจะไม่ตรง ใช้เส้นอกเป็นเกณฑ์นะคะ ในส่วนนี้เขาจะไม่ตรง แล้วก็ใช้เส้นอกเป็นเกณฑ์ หรือไม่ก็ตัดด้านข้างนี้ออกไปได้เลยค่ะใช้ฟั่มนะคะ ใช้อกเป็นเกณฑ์ แล้วจับสะโพกให้ตรงกันกับอก แล้วก็ตัดได้เลยนะคะ ตัดให้เท่ากับชิ้นหน้า ตัดแบบนี้นะคะ หน้าหลังเนี่ยเขาจะได้เกณฑ์เดียวกันนะคะ เวลาวางผ้าตัดเกณฑ์ผ้าก็จะได้แบบไม่บิดนะคะ ไม่ฝืนเนี่ย เขาจะไปไปตามของเขาได้เลย ตัดชายไปได้เลยค่ะ แต่นี้ตรงชายชิ้นหลังเนี่ย ชิ้นหน้าเราลงหนึ่งเซน ถ้าเราตัดตามชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหลังเราไม่ต้องลงก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีสะโพกนะคะ เราก็วัดขึ้นหนึ่งเซน เท่ากับเราจะขึ้นแค่ตรงข้างหนึ่งเซนนะคะ ถ้ามีสะโพกเราก็ใช้เท่ากันได้เลยค่ะ หน้าหลัง ถ้าตรงๆแบบนี้เขาจะพับง่ายกว่านะคะ ทบผ้าตัดหนึ่งชิ้นนะคะ ด้านหน้าเราก็ตัดขอบออกไปเลยค่ะ สาบทำได้สองแบบนะคะ อันนี้ก็ตัดแยกออกไปเลยค่ะ เป็นต่อขอบ อันนี้ก็เป็นทบผ้านะคะ ทบเข้าไปเลย แล้วก็เอามาต่อ แล้วก็ใช้พับข้างในแล้วก็กดตกร่องได้นะคะ ก็จะเป็น คอหลังไปเลย ส่วนมากก็จะตัดแนวนี้นะคะ คือทบผ้า แล้วก็เอามาต่อกันแล้วก็เม้มแล้วก็กดนะคะ ก็จะประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัดแค่ชิ้นนี้หนึ่งชิ้นคือไม่ทบผ้า แล้วก็จะเป็นสาบแบบจากนี้ แล้วก็มานี่เลยนะคะ เป็นสาบแบบเข้าเหมือนกับคอปีน แต่ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นขอบ เพราะว่าเป็นแนวงานนะคะ ก็ ส่วนแขน แขนจะเป็นแขนยาวหรือสี่ส่วนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเขาแขนเขาก็จะตรงๆ พับเส้นกลางมาเลยค่ะ ความยาวแขน ถ้าแขนยาวก็จะยี่สิบสองนิ้ว ตีตรงๆมาค่ะ ด้านข้างก็ตีตรงไปเลยนะคะ เขาเป็นแนวออกตรงๆ จะต่อขอบเหมือนกับตัว เสื้อก็ได้นะคะ สองนิ้ว แขนนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแนวสี่ส่วน สี่ส่วนก็สิบหกนิ้ว ก็ตีมาได้เลยนะคะแนวนี้แล้วก็ต่อขอบ ค่ะเรียบร้อยค่ะ เสื้อคลุม ยูกาตะนะคะใส่สบายๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ